ต้มยำหมูเด้งรสแซ่บมาเสิร์ฟแล้วค่ะ โอ้โห บอกเลยว่าสูตรนี้เอาไปทำขายกันได้เลยจ้ะ มันดีมาก เพราะว่ารสชาติของน้ำต้มยำที่มีรสเผ็ดหอมกุ้งแห้งเป็นเอกลักษณ์ มันเข้ากันสุดๆ ความหมูเด้งนั้นก็นุ่มละมุนเต็มคำ ทำเองจะใส่หมูเยอะแค่ไหนก็ได้จุกเวอร์ และที่เด็ดเลยคือน้ำต้มยำรสแซ่บถึงเครื่อง เสิร์ฟร้อนๆไว้ทานเป็นมื้อเย็นหรือมื้อกลางวันก็ดีไปหมด อะไรอย่ารอช้าเราไปจดสูตรทำตามกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกทำหมูก้อนกันก่อน เตรียมน้ำเปล่าอุณหภูมิห้องใส่ลงภาชนะ จากนั้นใช้ช้อนค่อยๆตักหมูเด้งเป็นชิ้นกำลังทานใส่ลงไป ขั้นตอนนี้ก็เพื่อให้หมูเด้งเซ็ตตัวและก็ไม่เกาะติดกันนั่นเอง เอาละเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อน มาต้มน้ำต้มยำแซ่บๆกันจ้ะ ตั้งหม้อเทน้ำรอให้ร้อน จากนั้นใส่กระดูกเล้งลงไป ต้มไปจนกระดูกเล้งสุกเลยนะ เมื่อสุกดีแล้วใส่เกลือ ผงปรุงรส รากผักชี คนส่วนผสมให้ละลายเลยจ้ะ จากนั้นใส่หมูเด้งลงไป ต้มไปจนหมูเด้งสุก เมื่อหมูเด้งสุกก็จะลอยขึ้นมาด้านบนแบบนี้ค่ะ เอาละเมื่อสุกได้ที่แล้วนำไปพักไว้ก่อน มาที่ขั้นตอนการทำเครื่องต้มยำสำหรับ1ถ้วยนะจ๊ะ ใส่น้ำปลาลงในถ้วยผสม ตามด้วยน้ำตาล น้ำส้มสายชู ถั่วป่น พริกป่น กุ้งแห้ง น้ำซุปที่ต้มเล้งเมื่อครู่ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยจ้ะ สีสันน่าทานมาก เมื่อเข้ากันดีแล้วเตรียมไปเสิร์ฟกันเลย เดียนก็จะเตรียมถั่วงอกลวกลงในถ้วย ตามด้วยหมูเด้งที่ลวกไว้ แล้วก็เทน้ำต้มยำที่ผสมไว้ลงไปเลยจ้ะ ฉ่ำมากพวกเธอ โรยกระเทียมเจียวหอมๆสักเล็กน้อย ผักชีต้นหอมซอยขาดไม่ได้ เท่านี้ก็พร้อมทานแล้วจ้าแซ่บเวอร์จัดเสิร์ฟกันเลยกับเมนูต้มยำหมูเด้ง หมูแน่นสุดไรสุด ชามนี้แซ่บจุกไปเลย ทานร้อนๆกันเลยค่ะ ตักข้าวสวยมาทานด้วยยิ่งฟินเข้าไปใหญ่ เอาละอย่ารอช้าจดสูตรทำตามเดียนเลยนะ ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะก๋วยจับยวนหมูหิว3ห่อ100 บาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลยจ้า